ก็มาเข้าไลฟ์นะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 14 วันพุธที่ 14 เดือนพฤษภา 2568 นะครับ มีคนเข้ามาหรือยัง มีหนึ่งท่าน มีหนึ่งท่านนะครับ วันลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่ 12 นะครับ วันจันทร์ 12 นี่หลุดเลยนะครับ นี่หลุดเลยทั้งหมดเลย 4 5 6 7 สูตรที่ 1 เข้า 5 อยู่ สูตรที่ 1 เข้า 5 สูตรที่ 2 หลุดเลย สูตรที่ 3 เข้า 5 ตัวเดียวกันนะครับ 2 มันไม่มี มันมาอยู่นี่เลย มาอยู่หลักร้อยนี้เลยนะ ไม่ในสูตรนี้ก็มีแต่ 2 7 2 กับ 8 2 จับแค่นั้นนะครับ ก็หลุดก็หลุดนั่นแหละครับ หลุดไปวันจันทร์ที่ 12 นะครับ หลุดแต่ว่าสูตรก็จะยังใช้สูตรเดิมต่ออยู่นะครับ ให้มันหลุด 2 งวดติดต่อก่อนค่อยปรับใหม่กันนะ เพราะว่าปกติมันก็ไม่หลุดเกิน 2 งวดนะครับ มันไม่หลุดเกิน 2 งวด มันก็จะเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้สูตรเดิมไปก่อนนะครับ จะใช้สูตรเดิมไปก่อน สูตรเดิมก็จะได้พัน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 หลักหน่วย ก็จะเป็น 4 เป็น 6 6 7 8 9 เอา 4 ตัวเลย สูตรที่ 2 ครับ 2 3 4 5 ไม่ชนกันสักตัวเหมือนเดิมนะครับ ไม่ชนกัน ไม่ชนกันจะได้ไหม สูตรที่ 3 5 6 7 8 สูตรที่ 4 3 4 เอา วางไว้4สูตร ตามปกติก่อนนะครับ4สูตรก่อนทีนี้ เมื่อได้ทั้ง4สูตรแล้วเราก็มาประกบคู่ก็จะเป็น6 2 6 3 6 4 6 5 7 2 7 3 7 4 7 5 8 2 8 3 8 4 8 5 9 2 9 3 9 4 9 5อันนี้ก็คือ ตัวเลขนะครับตัวเลข ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ สวัสดีครับ14คนดูนะครับ14ท่านนะครับก็16ท่าน16ท่านก็สวัสดีครับสวัสดี นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็ ไหลลาวพัฒนาวันที่14นะครับวันพุธที่14เดือน5 68นะครับ วันจันทร์นี้หลุดไปนะครับวันจันทร์นี้หลุดไป วันนี้ก็หมายแก้มือหมายแก้มือนะครับเอานี่ต่อก่อนนะครับ หลักร้อยก็จะเป็น3 4 5 6 7 8ทีนี้ก็ไปดูตัวเด่นกัน ตัวเด่น ถ้าไปจับ1กับ2มันไม่ชนก็ไปหาตัวชนจาก3มีชนนี้ก็คือ3กับ4ชนนี้5 6 7 8 6 7 8นี่ชนนี้6 7 8อันนี้เป็น5หรือ5จะยืนรอ5จะยืนรอไหมนะครับอันนี้มี5เอา มี5แต่3ก็ชนนี้อยู่นะครับ3 4 3 4ฝั่งข้างล่างนี้ งวดก่อนผมจับ7กับ8ใส่ทุกตัววันนี้ก็จะเอา3กับ4นี่แหละนะครับ ก็3 5 3 6 3 7 3 8 4 5 4 6 4 7 4 8ส่วนบนกับส่วนล่างตัวที่มันจะชนกัน นะครับตัวที่ชนกัน มันก็จะได้แก่74 73 74 73 63 64ชนหลายตัวนะครับ63 64 63 64 83 84ตัวชนนะ83 84มี85ด้วย มี75ด้วย65ด้วย ตัวชนนะครับ6 7 8ตัวชนเลย6 7 8ก็ชนอยู่9ชุด1 2 3 4 5 6 7 8 9ชน9ชุด นะครับคือ ตัวจับคู่เด่นอยู่นี้ นะครับแต่ตัวชนอื่นก็คือชนอยู่ใน6ตัวนี้ นะครับ ตัวชนเด่นจริงๆก็จะมี3 6 4 6 3 7 4 7 3 8 4 8ตัวชนเด่นจริงๆนะครับ ตัวชนเด่น ก็6ชุด6ชุด มี6ชุดนี้นะครับ ทีนี้ อันนี้9เหลือ6 9เหลือ6จะเอาตัวไหนเด่น จะเอาตัวไหนเด่น ผมจะให้เด่น ใน6ชุดนี้ นะครับ ให้6ชุดนี้ เอาเลขอะไรดี เอาเลขนี้ก็แล้วกัน เป็นความชอบนะครับไม่เกี่ยวกับตัวนี้ไม่เกี่ยวกับสูตร ชอบ38ชอบส่วนตัวคือ38ตัวชนชอบ38นะครับ เอาวงตัวนี้ด้วยจะได้รู้ว่า เป็นตัวเน้นให้ 38 48 38 48นี่แหละ38 48ชอบเป็นเลข8ชอบเลข8อ่ะพอชอบเลข8นะครับมันมีอยู่นี้อยู่8ชนนี้ถ้า8มา8อะไร83 84 85มันก็ชนข้างนี้แล้วตัวนี้มันไม่มี2ข้างล่างไม่มี2นะครับข้างล่างไม่มี2ถ้ามันหลุดส่วนมากมันไม่หลุดข้างหน้ามันจะไปอยู่ข้างหลังสักตัวหนึ่งนะครับตัวที่7มี6ตัวตัวที่7ก็คือจะเป็น9ไปทะลุ9ไปถ้ามันหลุดนะตัวนี้อย่างงวดที่ผ่านมามันก็ทะลุไปเป็น3นะครับมี2แล้วมันมี3มาด้วยก็ทะลุไปอีกนะครับส่วนตัวหน้าตัวใกล้ไม่ค่อยหลุดไปก็คือเดินหน้าไปอย่างเดียวนะครับทีนี้ตัวที่38 48 38 48 58 38โดยเฉพาะ38 48นี่แหละนะครับ2ชุดหลักๆ38 48ไฮไลท์ข้างล่างนะครับ38 48เป็นตัวเด่นมากกว่า38 48นะครับอันนี้คือชุดที่เป็นชุดเด่นนะครับชุดที่เป็นชุดเด่นชุดที่เป็นชุดเด่นผมทำอะไรผิดไหมกับไลน์นี่มันเห็นไม่เห็น FC เข้ามาเลยไม่เห็นเลยเอาแต่ว่ามันไลฟ์มันไปอยู่นะครับเวลามันเดินเดี๋ยวก็สวัสดีครับ18ท่านนะครับทั้ง18ท่านนะครับอันนี้ก็ลาวพัฒนาของวันพุธที่14นะครับก็เด่นๆนะครับเด่นๆก็จะเป็น38นี่นะครับ38 38 83 48 84นะครับชุดนี้แหละพอนะครับ38 48นะครับ38 48ตัวเลขที่มันชนนะตัวเลขที่มันชนมีอะไรบ้างเราไปดูก็ได้5 6 7 8 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8ก็มัน6ตัวแล้วก็จับเวียนกันในนี้ก็คือครบนี้พอดีครบอยู่นี้พอดีนะครับมีโอกาสว่าถ้าจับในหมดก็มีโอกาสเข้าแหละต้องเข้าอยู่ในนี้นะครับ3 4 5 6 7 8 6ตัวนี้มันก็ชนแล้วนะครับชนทั้งหมดแล้วชนทั้งหมดแล้ว เราดึงเด่นว่า38กับ48มันจะมาไหม นะครับดึงเด่นที่มันชนอีก ชนกลุ่มนี้2กลุ่ม3กับ4ก็เป็นตัวเด่นตัวเด่นเด่นรองลงมา3กับ4 5ก็ชนนี้อีกนะครับแต่ก็3 4นี่แหละอยู่นี้นะครับ3 4ชอบอยู่นี้นะครับ5ก็มีเหมือนกันอยู่นี้ นะก็ เอาสรุปก็ตามนี้นะครับตามนี้แหละ83 38 84 48นะครับ85 58นะครับหรือตัวที่วงกลมไว้ก็มีลดมาคือ36 37ด้วย แต่ว่าเน้นที่ติด8นะครับติดที่8ติด8ไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ของ ลาวพัฒนาวันที่14นะครับ มีสูตรอื่นอีกไหมที่จะมาดู มาให้ดูนะครับ มันก็มี อยู่แต่ เป็นสูตรเด่น นะครับมันไม่ชน นะครับวันนี้ไม่ชน วันก่อนชนไหมวันก่อนก็ไม่ชนนะครับมันมีสูตรเด่นที่อันนี้ของเก่านะครับ ของเก่าสูตรเด่นก็จะเป็น แสนแสนสิบหน่วย ได้เท่าไร2 7 14 14 15บวก8เป็น13ได้3ได้2 3 4อันมันออก2 3มันออก2 3 3 2นะครับ วันนี้ได้อะไร วันนี้ก็จะได้ที่ สูตรนี้นะ ก็จะเป็น แสนแสนสิบหน่วย2 3เป็น6 6บวก5ก็จะเป็น11ก็จะได้1 0 1 2สูตรนี้มี0 1 2ซึ่งมันไม่มีที่นี่เลย นะครับมันไม่ติดในนี้เลยนะครับ สูตรนี้ชอบมาบนดีอยู่นะครับ0 1 2นี่ชอบมาบน ก็ ชุดนี้ชุดที่เป็นของ ชุดนี้ก็จะเป็นเน้นไปทางล่างก็แล้วกันนะครับเน้นไปล่างก็แล้วกัน38นี่38 83 3 48 84ให้เน้นไปทางล่างก็แล้วกันนะครับ เน้นไปทางล่างก็แล้วกัน2ตัวล่างนะครับ ตัวบนมันน่าจะติด012นี่แหละตัวข้างบนนะ ถ้าบนน่าจะติด012แต่ผมชอบ1นะครับ ในนี้ชอบ1ในนี้ชอบ1จับใส่กับอะไรดี ถ้าชุดนี้ชอบตัว1นะครับ อันนี้ชอบ1ส่วนนี้ อันนี้8ชอบ8 อาจจะเอา1มาแทรกถ้ามันเป็น3ตัวก็จะเป็นนี่แหละ813 814 815เอามาเสียบใส่ หรือก็ตัวโต๊ดนะครับก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ เอาก็813 814 815เอาชุดนี้มาใส่ นะ ก็เพิ่ม3ชุดให้3ตัวจับลองดูนะครับเอาก็ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับของวัน พุธที่14นะครับก็ รายนี้ก็คงจะจบเท่านี้นะครับคุณสวัสดีครับคุณบัณฑิตนะครับบนหรือล่าง ชุดข้างล่างนี้เน้นล่างนะครับเน้นล่างเน้นล่าง นะครับเพราะว่า012น่าจะเป็นบนชุดนี้มันชอบติดบน012นะครับ เป็นบน วันนี้น่าจะมาทางล่างนะครับ น่าจะนะครับแต่ก็กันหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับตัวเน้นวงกลมไฮไลท์ไว้โดยเฉพาะ38 83 84 48นี่แหละนะครับ ถ้าจะเอามาเป็นบนก็จะเป็นชุดแบบนี้นะครับมี8 1 3 8 1 4 8 1 5ก็คือนี่แหละ3ชุดแล้วก็เอา1ไปใส่ เป็นโต๊ดนะครับเป็นชุดโต๊ด นะครับ ยังไม่วางหลักอันนี้ก็เป็นบนล่างนะครับ ครับก็คงจะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ และนี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี นะครับ โชคดี มีเงินใช้นะครับสวัสดีครับ